สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราไข่มุกอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนาะนี่ นี่จะเป็นบัตรของเขานะคะ ถ้าเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบสี่นะคะ เด็กอายุไม่เกินสิบสี่ จะได้ราคาสี่สิบบาท ถือว่ายังอยู่ในราคาเกณฑ์ของเด็ก แต่ถ้าแบบ เกินอายุสิบสี่ไปแล้วจะอยู่ในราคาผู้ใหญ่ที่ แบบราคาแปดสิบบาท บัตรก็จะแปดสิบบาท จะเป็นสีฟ้าจะแตกต่างกันนะคะ ส่วนถ้าแบบเป็นผู้สูงอายุอายุหกสิบอัพก็คือได้เข้าชมฟรีค่ะ ใช่ตอนนี้เราอะ เรามาดู อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนเอ้ยแมงกะพรุนลอดช่องนะคะ ใหญ่มากนะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นแมงกะพรุนไฟอ่ะ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันบ่อยๆเนาะ เวลาเรียนวิทยาศาสตร์แมงกะพรุนไฟ แมงกะพรุนกอง เป็นแบบนี้ แมงกะพรุน แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส นี่น้องเล็กมาก นะคะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ตัวเล็กมากนะเอ้ามีอยู่ตัวเดียวทุกคนดูมันขยับด้วย กล้องโฟกัสไหม โฟกัส น้องน่ารักดีนะคะ นี่จะเป็นแมงกะพรุนถ้วยหลากสี อาจจะทุกคนอาจจะไม่เห็นสีชัดเพราะว่าเขาเปิดเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่นะคะ เพื่อให้น้องขึ้นมาเล่นกับเราเนาะ เมื่อกี้นะคะเราถ่ายให้เพื่อนๆดูไปเยอะเลยเนาะ ถ่ายเยอะคนตัดจะเหนื่อยเยอะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันอีกค่ะว่าน้องไข่มุกจะเจออะไรบ้าง ตัวนี้นะคะคือปลานีโมหรือว่าชื่อจริงๆของเขาชื่อว่าปลาการ์ตูนลายป้องทองนะคะ นี่น้องตัวเล็กมากเลยอุ้ยเหมือนแอเรียลอันนี้นะคะก็จะเป็นปลานีโมเหมือนกันก็คือปลาการ์ตูนลายปล่องทองนะคะปล้องทองเลยนั่นแหละ ใช่แต่ว่าจะเป็นคนละสายพันธุ์หน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้คล้ายมาก น้องคนนี้เขาดีดทำไมทุกคนคือถ่ายไม่ทันกล้องจับไม่ทันลูก ตัวนี้นะคะทุกคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่ เพราะว่าน้องคือกุ้งพยาบาลนั่นเองนี่เพราะเขา ค่อนข้างที่จะมีหนวดแหลมและยาวมากๆนะคะ แต่ตัวน้องกระติ๊ดเดียว ในกล้องอาจจะดูเล็กแต่ตัวจริงก็ไซส์มินิอยู่นะคะ น้องมีแบบเป็นลายสีขาวแล้วก็สีส้มแล้วก็จะเป็นตัว ที่น้องถ่ายไปให้ดูก็เป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของทั้งนั่นเองค่ะยังมีปลาหลายๆชนิดอีกให้เพื่อนๆดูเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะถ่ายไว้ให้ทุกอย่างเลยที่น่าสนใจเก็บไว้เป็นความรู้ด้วย
ปลาอะไรเนี่ยปลากระเบน
อุ๊ย มีอะไรอยู่ข้างล่างด้วยเป็นปลา
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ได้ แม่อุ้มให้หนูได้นะ แม่
ใครที่มาที่นี่นะคะ ก็คือจะได้เห็นปลาหลายๆชนิด ทุกชนิดเลยแหละ ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีปลาเยอะมากจริงๆค่ะแบบแบบพวกหมึกแมงกะพรุนปลาปลาการ์ตูนปลานิโมอะไรอย่างเงี้ยใช่ นี่ของเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรานะคะจะไปทางออกสู่โซนใหม่กัน Go ตอนนี้นะคะนี่เราก็เข้าสู่โซนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ใครที่ยังอยากรู้ว่าแบบเคยดูแผนไว้แล้วว่าเฮ้ยฉันจะมาที่นี่แล้วยังไม่รู้ว่ามันดีไหม ดูคลิปน้องไข่มุกได้เลยจนจบ แล้วก็จะรู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่ทุกคน อุ้ยปลา อันนี้คือตัวอะไรอะค่ะ คน เวลาน้องเขาทำอย่างนี้เขาก็เหมือนคาปิบาร่า ปลานี้มันคือตัวอะไร
ไม่รู้
มันเหมือนจะเป็นเม่นหรือเปล่า ทุกคนคะมันเหมือนเม่นเลยแต่ว่าน้องเกาะอยู่กับแพดู น้องน่ารักมาก นี่นี่เป็นปลาการ์ตูนปลานิโม่นะคะตัวสี ส้มๆตัวเล็กๆ นะคะนี่เป็นโซนข้างนอกนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันเลย Let's go ตอนนี้นะคะเราจะไปศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนแล้ว เส้นทางสู่โซนใหม่ ไปกันเลยค่ะ Let's go ทางเข้าและเข้าแล้วค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งคนอื่นจะเคยมากับครอบครัว อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เข้าพิพิธภัณฑ์กับครอบครัว ทุกคนดู อุ้ยทุกคน มันคืออะไร
อันนี้ไข่ปลาฉลาม
ไข่ปลาฉลามกบ
ของจริงเหรอ ไข่ฉลามกบ เอาไปดองไหม ไข่ดองไข่ดอง เสียงซิมติดเข้าไปเปล่า อุ้ยไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่เพลงเอาใส่เพลงเอา
ไข่บอกว่าเอาไปทำไข่ดองดิ
โอ้เราเจอปลาดาวตัวจริงแล้วค่ะเด็ก นี่แล้วก็มีตัวนู้นสามตัวเท่าที่ อันนี้จะเป็นปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะคล้ายๆปลาทู
ปลาที่อยู่ไม้โกงกางปลาโกงกาง
ปลากงกลางอุ้ยน้องเขามองกล้องด้วยทุกคน นี่เขาหันมามองเราหมดเลย อะไรคือการที่ปลาหนีคะ คือน่ากลัวขนาดนั้นได้หรอปลาถึงหนี Oh my god วิวนี้สวยมากทุกคนเหมือนอยู่แบบในแอเรียล
มองกล้องด้วยมองกล้อง
สวัสดี คน โอ้นั่นไงอุโมงค์ ป้านั่นไงอุโมงค์ ทุกคนนั่นคืออุโมงค์เดี๋ยวเราจะเข้าไปอุโมงค์กัน
ของพี่นาย
อืม
พี่นายเลยของพี่นาย
ลึกมา
ของกระจกของพี่นายมันสีขาวเลย
ก
ยังเป็นชีวิตอยู่อะ
ยาวมากเลย
โอ้ คน ตอนนี้ปลาเยอะมากค่ะ
ฉลาม
ใครไม่รู้นะคะว่าช่องน้องไข่มุกชื่ออะไรอยากจะไปดูคลิปอื่นๆเนาะมีคลิปน้องไข่มุกเต้นตอนเด็กบ้างมีคลิปเต้นต่างๆนานานะคะช่องน้องไข่มุกชื่อว่าเจ้ไข่มุกน้องไข่หวานนะคะจะเป็นหน้าโปรไฟล์เลย ทุกคนเข้าอุโมงค์แล้วค่ะ เข้าอุโมงค์มาแล้ว Oh my god
เออเออเดินเดินไปตามทาง ดีกว่านี้ไม่ไม่เท่าไหร่
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ เดินเสร็จแล้วไปเรียบร้อยเดินทุกมุมใครที่อยากมานะคะที่เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่บางแสนเนาะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ ทาแบบทะเลเนาะเป็นแบบปลา หรือว่าปลาดาวปลาหมึกอะไรเงี้ย อะไรที่เป็นปลาปลาอ่ะ สามารถไปเรียนรู้กันได้ที่นี่เนาะแล้วก็เรานะคะได้เดินจบไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้น้องไข่มุกขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวจะมา บอกทุกคนนะ บ๊ายบาย